ท้องฟ้าตอน 7 โมงเช้าวันที่ 4 กันยายนนะคะพี่น้องคะ อ๋อสีแดงลำไรแต่ไกลแสงพระอาทิตย์ด้านนู้น สดชื่นเย็นสบาย วันนี้มีคำพูดเด็ด กับ คอมเมนต์ที่เขียนไว้นะคะกำลังเจอปัญหาใหม่ๆหมาดๆเลยลองมาคุยกันตื่นใหม่ๆหน้าไม่ต้องล้างนะคะเจอ ข้อมูลเนาะจาก FC ส่งมาทาง Messenger ชีวิต ถ้าเจอแบบนี้ให้คิดก่อนที่จะจดทะเบียนแต่งงานกับฝรั่งนะคะตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่จากพี่เขาเลยเนาะ ส่งคอมเมนต์มานะคะมีลูกชายหนึ่งคน แต่งงาน หญิงไทยเราก็คิดแค่ว่าเนาะเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่งงานมาก็หวังที่จะมาทำสับสร้างหางานทำเพื่อที่จะส่งและช่วยเหลือครอบครัวของตัวเองด้วยตัวเองนะคะพี่น้องคะแต่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ สัญญาก่อนแต่ง สัญญาก่อนแต่งนะคะโอ้ยนี่แหละเขาเรียกว่าสภาพ ความเป็นจริงตื่นมาอดไม่ได้อาบน้ำไม่ได้เอาตอนนี้เลย <laughs> เนาะ คำว่าสัญญาก่อนแต่งเนี่ยทุกคนจะได้ยินนะคะเป็นเรื่องธรรมดาที่ฝรั่งป้องกันตัวเองเนาะแล้วคนไทยเราอ่ะ แรกๆก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ไม่ได้คิดที่จะมาเอาสมบัติที่เขามีมาก่อนขอแค่เขาดูแลแล้วเขาให้ปัจจุบันก็ดีใจแล้วถูกไหม พอมาพูดคุยทนายก็บอกนะแปลเป็นภาษาอังกฤษคนไทยเราก็ใช่ว่าจะเก่งละเอียดหนึ่งสิ่งสำคัญคือเชื่อใจ เชื่อใจนะความเชื่อใจนี่แหละมันทำให้เกิดปัญหา ว่าสามีรักถูกไหม ก็เซ็นนะคะอยู่ด้วยกันมา5 ปี ลูกชายตอนนี้ก็4 ขวบกว่าเป็นลูกชายนะคะเกิดปัญหาใหญ่ทะเลาะกันเริ่มเข้ากันไม่ได้ บอกให้เมียแยกกันอยู่นะคะเกิดปัญหาแล้วสิทีนี้อย่าอ้างนะคะคำว่ามีลูกก็ไม่มีประโยชน์นะคะเพราะคุณเซ็นไว้แล้วว่าสัญญานี้ไม่เกี่ยวกับลูกคุณ และหนึ่งสิ่งสำคัญสมบัติของพ่อที่มีมาก่อน เขาไม่ตาย เขาเลิกกับเมียใช่ว่าเขาจะยกให้ลูก อันนี้เป็นประสบการณ์ ใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะแล้วก็เจอหลายเคสแล้วโอเคถ้าสมมติเนาะชีวิตเราเนี่ย วันข้างหน้าถ้าของพ่อมันเหลือยังไงก็ลงหาลูกละถ้ามันมีลูกกับเราเพียงแค่คนเดียวถูกไหมแต่ถ้าเขามีลูกเพิ่มหรือยังไงมันก็ไปตามสันตานถ้ามันเหลือนะต้องย้ำด้วยถ้าเกิดไปมีเมียใหม่แล้วเมียใหม่ผ่านหมด ก็อดเช่นกันนะคะเพราะว่าฝรั่งเนี่ย พื้นฐานจริงๆสิ่งที่เขาหามานะคะเขาก็จะบำรุงความสุขของตัวเองก่อนโอเคชีวิตถ้าเหลือแล้วตายไปตกไปเป็นของลูก อันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมชาติตามกฎหมายบางคนอายุมากเหมือนปู่เนี่ยเขามองแล้วคิดแล้วว่าภาษีสูงลูกต้องรับสมบัตินั่นนี่เขาก็มาแบ่งก่อนอันนั้นถือว่าโชคดีนะคะเหมือนผู้ชายคนนี้ ขอเลิกกับเมีย นะขอเลิกกับเมีย ทีนี้การยื่น เรื่องนะคะ เมียก็โอเคขอเลิกแบบง่ายๆในเมื่อเราอยู่กันไม่มีความสุขจากปัญหาที่ทะเลาะเบาะแว้งนะคะลูกไม่ได้เป็นสื่อกลางที่ดึงให้เข้ากันได้เลย พี่เขาก็ขอก็โอเคตกลงเลิกนะคะสรุป เนาะเงินส่วนที่ เขาเรียกว่าไม่มีสิทธิ์อะไรในสิ่งที่เขามีเลย นะคะข้อนี้พี่เขาย้ำว่าเน้นบอกทุกๆคนเนาะ ว่าถ้าฝรั่งยื่นที่จะให้จดทะเบียน ไม่ยุ่งสมบัติควรคิดให้ดีและคำนวณก่อนนะคะเพราะมันเสียเปรียบมากๆเนาะ มันเสียเปรียบมากๆในตรงนี้นะคะและหนึ่งข้อที่แกฝากมาว่า ทะเลาะกับผัว เราเป็นแม่ของลูก อย่ารีบร้อนเดินออกจากบ้านโดยเด็ดขาด นะคะตัวแกมีปัญหา จริงๆแล้วลูกเนี่ยแกจะเอาออกมาด้วยแล้วทีนี้สามีบอกว่า เขาเรียกว่าเหลี่ยมของมัน ขอโทษขออภัยนะคะอารมณ์เสียเหลี่ยมของฝรั่งก็พูดว่า เธอก็ออกไปดูก่อนหน้าห้องหอแล้วเรียบร้อยยังไงแล้วค่อยเอาลูกไป ทีนี้ พอได้ออกไป4 เดือน5 เดือนห้องเสร็จ อยู่ในช่วงระหว่างการหย่านะคะมาขอยื่นเอาลูกเขาไม่ให้ เสร็จแล้วนะคะกฎหมายทนายถามไถ่ทำไมเธอถึงอยากได้ลูก เธอต้องการเงินที่ลูกเข้ามาเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคุณแม่ลุงเดี่ยวก็จะมีส่วนช่วยเหลือจากหลวงนะคะ ข้อนี้เป็นข้อที่ผิดพลาดมากๆนะคะก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่โต้แย้งกันแต่ทีนี้พอสรุปถามสุดท้าย ลูกก็ได้มาอยู่กับแกแต่แกอยากฝากบอกทุกคนว่าถ้าเรายังไม่พร้อมหรือคิดจะก้าวออกมาอย่ารีบร้อนอยู่จนกระดาษหรืออะไรเรียบร้อยทุกอย่างแล้วค่อยก้าวออกมาพร้อมกับลูก นะคะเพราะ เราแต่งงานหนึ่งสิทธิ์ที่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้บ้านเขาก็จริงแต่ เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไล่เราออกจากบ้าน นะคะอันนี้เนาะเป็นข้อเน้นที่ฝากมาเลยนะคะแล้วทีนี้อีกข้อหนึ่งนะคะอีกข้อหนึ่งเนาะสัญญา อันเนี้ย เป็นคำพูดของยายจ๋าที่เคยพูดไว้แล้วนะคะมีพี่คนนึงเคยทำวิดีโอไว้เหมือนกันว่า ในเมื่อเนาะในมุมคิดของเราเนี่ยต่อไปเนี้ยสาวไทยน้องใหม่จ๋านะคะอย่าคิดแค่ว่าเขารัก แล้วเขาจะดูแลเราต่อไปชีวิตรักมันเปลี่ยนแปลงได้ ในวันข้างหน้าคนเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยมึงคิด เขาเรียกอะไรอะคิด แย่ไปก่อนหรือเปล่าคิดล่วงหน้าไปก่อนหรือเปล่ามันจะเกิดขึ้นกับความคิดเรานะ เราเพียงแค่แพลนเพื่อที่จะป้องกันตัวเองนะคะในเมื่อเขายื่นสัญญาได้เราก็ควรป้องกันตัวเองพี่เขาก็คุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกว่าเนาะเธอก็โง่จริงๆเรามันไม่มีเงิน ที่เข้ามาทดแทนได้เลยตรงที่ว่า ฉันไม่ได้ทำงาน ฉันดูแลลูกแล้วเพิ่งจะเริ่มทำงานเองยังไม่มีการเริ่มต้นเนี่ยจะยังไงแต่ทีเนี้ยความรักมันไม่มีแล้วอะ มันก็อยู่อย่างทรมานแล้วยังไงก็ต้องบืนต้องก้าวออกไปถูกไหม ตรงนี้นะคะถ้าเรามีตัวอย่างของคนอื่นที่มาเล่าสู่กันฟัง จงย้อนคิดเลย ถ้าฝรั่ง ทำหนังสือสัญญาป้องกันสมบัติของเขาได้ นะอันนี้ก็นึกถึงพี่หมีคนหนึ่งนะคะเป็นผู้หญิงที่ ฉลาดเนาะป้องกันตัวเองด้วยสิ่งที่ ช่วงรักช่วงโปรโมชั่นเราทำได้ทุกอย่างเขาอยากแต่งงานกับเราโอเคอยู่ยื่นหนังสือสัญญามานะคะฉันก็ขอสิทธิ์ของฉันตรงที่ว่า สมมติชีวิตอยู่กัน5 ปี 10 ปี ถ้าเธอทิ้งฉัน เธอต้องรับผิดชอบ ระบุเป็นเงินหรือระบุอะไรก็ได้ลงไปในกระดาษให้เขาเซ็นได้เช่นกันอันนี้มีตัวอย่างแล้วนะคะสำหรับสาวๆรุ่นใหม่เนาะอยากฝากไว้เลยแล้วพี่เขาก็บอกว่าอยากฝากไว้เลยว่าอย่าเสียเปรียบ ความรัก นะนานไปมันห่างหายถ้าโชคดีอยู่กันไปยันตายก็ถือว่าบุญวาสนาแต่ถ้าโชคร้าย เราเซ็นตัวนี้ไปแล้ว แล้วทีนี้เขาเลิกกับเราเขาขอเลิกกับเรา นะคะเราจะไม่ได้อะไรเลยเราจะมาอ้างอิงว่าฉันเป็นแม่ของลูกนะ เขาไม่ได้ทิ้งลูกเขาพูดเลยนะคะฝรั่งไม่ได้ทิ้งลูกฉันรับผิดชอบลูกฉัน เพียงแค่ฉันไม่มีความสุขที่จะอยู่กับเธอ นะคะ ในศาลเลยเขาไม่ได้ทิ้งลูก แล้วเขาก็ไม่อยากให้ลูกไปอยู่กับเราด้วยนะคะแต่ทีเนี้ยเราเป็นแม่เราก็อยากดิ้นรนที่จะเอาลูกมาแกโดน2กรณีนะคะกรณีแรก บอกสามีบอกให้ออกไปหาบ้านหาช่องนะคะแกก็เดินเรื่องเข้า เพื่อนคนไทยนะโชคดีเข้าบ้าน ฉุกเฉินเนาะถามว่ามีความผิดไหมไม่มีความผิดนะคะทั้งคู่ถามว่า จะทนอยู่แบบนี้ได้ไหมแกก็บอกว่าถ้าไม่เจ็บปวดมันก็ทนได้แต่ทีเนี้ยความรู้สึกว่าอยู่ไปก็ไร้ค่าก็ขอเดินหน้าออกมานะคะทีนี้ปัญหาใหญ่ก็คือกรณีที่2คือลูกแกก้าวออกมาก่อนที่กระดาษจะเรียบร้อยแกก็เลยมีปัญหาทางทนายเขาก็มาจี้ถามว่าเธอต้องการลูกเพื่อที่จะ ต้องการเงินลูกใช่ไหมนะคะคำนี้เจ็บปวดมากๆแกบอก นะคิดให้ดีฝากถึงสาวๆชีวิตมันไม่แน่นอนนะขอให้ทุกคนโชคดีแกว่าอย่างนี้แต่ถ้าเริ่มต้นด้วยแบบนี้หรือในกรณีคล้ายเคียง จง ตั้งสติ นะคะตั้งสติไตร่ตรองใจเย็นให้ที่สุดนะการที่เราเป็นเมียเป็นแม่ของลูก ถึงแม้บ้านไม่ใช่สิทธิ์ของเราเขาก็ไม่มีสิทธิ์ไล่ออกและยิ่งถ้าเขาทำร้ายเรา ตบตีหรือรุนแรง รีบแจ้งตำรวจให้ไว คำพูดเจ็บๆของผัวทำให้เราเครียดมีสิทธิ์ให้เราป่วยได้ ความป่วยนี้เราต้องถึงหมอถึงหมอต้องมีเอกสารมีหลักฐานนะคะไว้เป็นข้อมูลยามหย่ากันมันจะมีประโยชน์แก่เรามากนะคะอันนี้คือคำฝากจากพี่เขาเนาะ จากพี่เขานะคะ ก็อยากให้ทุกคน ก็ขออยากให้ทุกคนได้เจอแบบนี้นะคะแต่สิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่ให้เรามาควรคิดเนาะ สัญญาต่อไปที่เขาแจ้งมา ไอ้ฝ่ายเมียก็เนาะฉันไม่ได้คิดหรอกฉันรักเธอไม่ได้คิดหรอกว่าเธอจะทิ้งฉัน แต่งมาทำงานนะคะ ส่งเงินพ่อแม่เองรับผิดชอบเองก็โดยไม่อยากให้สามีลำบากแต่ปัญหามันก็ก้าวร่วมเข้ามาด้วยก็คือครอบครัวทางเมืองไทยแกก็ว่าอย่างนั้นเนาะความเจ็บปวดตรงนี้ที่มันเป็นอะไรล้าวลาน ปัญหาฝรั่งมองว่า เมียเนี่ยทำงานส่งแต่บ้านไม่เคยช่วยเหลือตรงนี้มันเป็นคำพูดที่ตบตีหรือว่าไอ้ทำกันให้เจ็บปวดมาเรื่อยๆในความรู้สึกของฝรั่งนะคะมองอีกมุมหนึ่งเขาก็น่าสงสารแต่มองอีกมุมหนึ่งเขาก็ แบบร้ายจนเกินไปเช่นกันในมุมที่ว่าโหนะบอกเลิกเมียโดยที่ไม่ยอมจ่ายในส่วนที่ เสียเวลาอยู่กับเขานะคะแต่หญิงไทยเราก็แก่งเนาะ สู้และเดินหน้าออกมา ความผิดพลาดของพี่คนนี้ก็อยากเอามาฝากถึงทุกๆคนนะคะว่าเราอยู่ในเลเวลไหน คนที่ ผ่านมาแล้วหรือว่าคนที่เจ็บปวดเจอประสบการณ์ผ่านมาแล้วที่มาเล่าสู่กันฟังเนี่ย ยายจ๋าอยากเอามาเป็นอุทาหรณ์สอนใจสาวๆรุ่นหลัง นะคะให้ระวังการแต่งงานเนาะอย่าได้กลัวกับคำว่าสัญญาก่อนแต่งแต่ เราควรคิดคำนวณ ตั้งสัญญาป้องกันตัวเองได้ ระบุยอดเงิน หรือยังไงอะไรในมุมที่ถ้าเกิดอะไรขึ้นโดยที่เราไม่ได้เป็นคนเลือกที่จะเลิก แต่ผู้ชายจะเลิกเรา โดยที่เราไม่ผิดอะไร เขาควรมีเงินก้อนหนึ่งเพื่อที่จะให้เราเป็นต้นทุนที่จะเดินหน้าออกไป ยายจ๋าเชื่อนะว่าเขาต้องยอมรับในตรงนี้นะคะยายจ๋าเชื่อ 100% เลยเพราะว่ามันก็มีตัวอย่างมาแล้วเนาะ ว่าเขาต้องยอมรับตรงนี้ในเมื่อเขาอยากแต่งงานกับเราช่วงที่เราพูดได้ ก็คือช่วงที่ก่อนแต่งงานช่วงโปรโมชั่นช่วงรักกันช่วงที่เขาอยากให้เราได้มาอยู่ด้วยนะคะ อย่าคิด ว่าทุกอย่างจะมาเปลี่ยนแปลงทีหลัง มันยาก มันยากนะคะเหมือนกับนิสัยเราเนี่ยเอาง่ายๆเลยไม่ต้องเปรียบเทียบคนอื่นเราเนี่ยถ้าได้จนเคยตัวแต่พอไม่ได้ขึ้นมาเราอารมณ์เสียเด้ นะ แล้วทีนี้เราปล่อยให้เขาง่ายๆจนเคยตัวพอถึงเวลาเราเอ่ยขึ้นมาเฮ้ยหัวแข็งมึงไปฟังใครมาชีวิตมึงอยู่มาเนี่ยมันก็จะมีคำพูดที่ตบเราเองด้วยการกระทำของเรานะคะพี่น้องคะเอาจริงเนาะนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งนะคะสองข้อคิดในข้อนี้ประสบการณ์จริงและเจ็บตอนนี้กำลังเดินเรื่องที่จะลากเอาลูกออกมาทีนี้ตอนนี้ทนายหรือว่าตำรวจเนี่ยเนาะในคอนโทรลเนี่ยเขาจะมาถามเด็กเลยว่าที่โรงเรียนตรวจทั้งที่โรงเรียนทั้งที่บ้านว่าเด็กมีปัญหาไหมพ่อมารับแม่มารับ เด็กต้องการที่จะอยู่กับใครมากกว่าแต่เด็กเขาก็ไม่ได้มีปัญหาทั้งคู่นะคะเด็กฝรั่งเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกับเข้าใจเนาะกับทีวีสะดวกพี่น้องเพื่อนในโรงเรียนก็มีเลิกลากันเยอะแยะแต่หนึ่งสิ่งนะคะเมืองฝรั่งเนี่ยพ่อแม่เขาจะไม่ทิ้งลูก ตามกฎหมาย จะฟ้องกันหรือว่ายังไงก็ตามคุณจะต้องเลี้ยงลูกคนละครึ่งแต่สมมติว่า สามียกลูกให้เมียเมียก็ต้อง มีเงิน ผัวพ่อก็จะต้องมีเงินส่งให้ลูกใช้เป็นรายเดือนนะคะถ้าเมียยกให้ผัวแม่ก็ต้องเป็นคนจ่ายค่าเลี้ยงดูไปให้พ่อนะคะนั่นคือกฎหมายของยุโรปเนาะน่าจะเหมือนกันนะคะพี่คนนี้ไม่ใช่ไปอยู่ในเบลเยียมเนาะอยู่ประเทศใกล้เคียงนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังจากคอมเมนต์นะคะเขียน ฝากไว้ใน Messenger เนาะก็เลยตื่นมา คุยเลยเอาแบบนี้แหละขออภัยนะคะไม่สดใส <laughs> หน้าสดๆยังบ่ทันได้ล้างหน้าเลยพี่น้องคะแสงแดดอุ่นๆเนาะ นี่แหละคือสิ่งสำคัญนะคะบอกสาวๆทุกคนข้อควรระวังเนาะก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องราวที่ส่ง ข้อมูลทาง Messenger มาให้ยายจ๋ามาเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็ฝากถึงสาวๆรุ่นใหม่คิดที่จะแต่งงานกับฝรั่งควรรู้ข้อเหล่านี้ว่าเราควรจะระวังกับตัวเรายังไงนะคะทุกอย่างมีทางออกเสมอ ถ้าเราวางแผนดี ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นตัวเราก็ปลอดภัย ในขั้นต้นพื้นฐานที่เราจะเดินหน้าต่อไปนะคะพี่น้องคะ มาดื่มกาแฟเสียงเครื่องบินโอ้ยอยากกลับบ้านเด้เนาะ ไปแล้วค่ะ สู้ๆกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยนกแก้วมา นกแก้วมา